การเชิญปู่ฤาษีทั้ง108พระองค์ญาณเนี่ย ปู่ฤาษีองค์ประธานของเราก็คือปู่นารอด ปู่นารอดเนี่ยท่านให้คุณวิเศษ กับมวลมนุษย์หรือลูกศิษย์ลูกหาทุกรูปทุกนามทุกผู้ทุกคนทุกคนเนี่ยก่อนที่จะบูชาอะไรก็แล้วแต่ต้องเรียกละปู่ฤาษีปู่นารอดเนี่ยองค์ประธาน ให้ความสำเร็จ และปู่ฤาษีทั้ง108พระองค์ญาณเนี่ยแต่แล้วแต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ย มีความหมายให้คุณค่าในด้านการศึกษาการเรียนรู้ทุกรูปทุกแบบคนสมัยก่อนโบราณเนี่ยเขาไม่ได้มีโรงเรียนเรียน ทุกคนต้องออกป่าออก ไป หาครูบาอาจารย์ก็ไปเจอปู่ฤาษีท่านก็จะให้มนต์ต่างๆส่วนใหญ่มนต์ต่างๆที่ออกมาจากปู่ฤาษีเนี่ย จะเป็นมนต์ที่ให้คุณค่าในทางเมตตามหานิยมก็ถือว่าสูงเพราะฉะนั้นเราต้อง มีการเชิญปู่ฤาษีตลอดกระทั่ง ปู่ฤาษีองค์เทพที่ ในตำราจะบอกว่าแก่ชรามาไม่ไหวมาไม่ทันตัวเหตุการณ์เรายังต้องใช้ขอให้ท่านใช้ในการปาฏิหาริย์อิทธิฤทธิ์สำรวมจิตย่อย่นหนทางมาเพื่อจะได้ทันเวลาเมื่อมาพร้อมหน้ากันแล้วก็จะได้อวยพรให้ทุกท่านทุกคนที่อยู่ในพิธีนั้น มีความต้องการอะไรอยากจะได้อะไรก็จะได้ประสบความสำเร็จที่ตั้งจิตอธิษฐานและขอพรจากปู่ฤาษีนั่นเอง
ลำดับต่อจากนี้ข้าพเจ้าจะขออัญชุลีอัญเชิญเทพนารีทั้งหลายไม่อธิบายระบุนามขออัญเชิญเสด็จสู่พระพราพิธีดังข้าพเจ้านี้จะขออัญชุลีอัญเชิญพระฤาษี ชีไพรที่ได้บำเพ็ญพรตอยู่ตามเทือกเขาและถ้ำไม่กำหนดตั้งแต่พระฤาษีบรมโกศฤาษีนารอดฤาษีนาลายฤาษีกะไลโกศฤาษีโพธิสัตว์ฤาษีโคดมฤาษีโคบทฤาษีนาบัวฤาษีตาไฟจตุทิพยเนตรเกตโกมุตสัตตบทสัตตบงทั่วกระทั่งพระฤาษี พิลาพิรอดยอดตำรับและเพชรนูกันปัญญาสดและไกรสอนข้าพเจ้าขออัญเชิญทั้ง108พระองค์ที่ทรงศีลสังวรทั้งหมดที่ทรงพรตพรหมจรรย์อาศัยอยู่ทุกถิ่นสถานป่าหิมพานต์เขาไกรลาศสัตตบงกฎขออัญเชิญท่านทั้งหมดเสด็จมาประสิทธิ์ประสาทพรให้ เสริมบุญออกแก่ในพร้อมทุกท่านทุกคนที่เข้าร่วมพิธีบวงสรวงในวันนี้จงถาวรวัฒนาณบัดนี้ดังข้าพเจ้า จะขออัญชุลีอัญเชิญองค์เทพพระฤาษี ผู้ที่แก่ชรามาไม่ไหว มาไม่ทันต่อเหตุการณ์ข้าพเจ้า ขออัญเชิญท่านให้ใช้ในการปาฏิหาริย์อิทธิฤทธิ์สำรวมจิตย่อย่นหนทางมา เพื่อจะได้ให้ทันเวลา เมื่อมาพร้อมหน้ากันแล้วก็ขอให้ช่วยอวยพรเพิ่มบารมีผู้ที่อยู่ในที่นี้จงยกมือพนมนอบน้อมจบถึงห่วงเพื่อจะได้รับยันไว้ป้องกันตัวตลอดไป พนมมืออธิษฐานใจปรารถนาสิ่งใดขอจงสำลิดผลตามที่ทุกคนปรารถนาปู่ฤาษีทั้ง108พระองค์ญาณประทานพรนะบัดนี้เสมอเถนเจ้าค่ะ ขอให้ทุกท่านตั้งจิต ให้แน่วแน่ เมื่อท่าน อยากจะพบความสำเร็จในส่วนไหน ให้ตั้งจิตของท่าน และก็นึกถึงปู่ฤาษีทั้ง108พระองค์ญาณท่านจะประทานพร